งงว่า หมายถึงอะไรไง แล้วก็เลยเอามาตีความฝันไงตอนที่ว่ามันออกเก้าหนึ่งนะ
ครับ ครับ
หนูก็เลยแทง แล้วก็มาก่อนจะจัดงาน ก็เลยขอไงว่าขอทรัพย์จัดงานหน่อย
ครับ
ก็เลยออกเก้าศูนย์งวดนู้นที่ก่อนบวงสรวงค่ะ
ครับ อ๋อ แสดงว่าได้ต่องวดกันมาหลายงวดเลย
ได้ตลอดขอ
ได้ตลอดเลย
อันเนี้ยหลักล้านแล้ว
ครับ
ที่ได้นะนั่นแหละค่ะ
อืมครับ
ได้มาตลอดค่ะ
ส่วนมากจะเป็นความฝันใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นความฝันค่ะ
อืม
แต่ว่าส่วนมากก็ใกล้จะหัวจะลงมาสวดมนต์ให้แล้วก็ขอขอไม่ได้ขอจากเลขนะคะ หมายถึงว่า
ครับ
ขอให้ลูกอ่ะ ได้มาจากใดก็ได้เงินอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ
ขอให้ได้มา ได้มายังไงก็ได้ขอให้เป็นทรัพย์
ใช่ใช่แต่ก็คือแบบว่าถ้าฝันฝันเห็นปุ๊บหนูก็จะตีเป็นเลขเก้าทันทีเลยไง
อืม ครับ อืม ถ้าฝันเห็นปู่องค์ปู่จะตีเป็นเลขเก้า
ใช่แม่ย่าแม่ย่าทองคำใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ฝันเห็นย่านี่จะตีเป็นเก้า
ใช่ เป็นงูไงท่านจะมาแบบเลื้อยให้เราเห็นเลยสีทองตลอด
ครับ ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ปกติฝันเห็นปู่หรือเห็นย่าส่วนมากนะครับ
ส่วนมากจะเห็นแม่ย่าทอง
อ๋อ เห็นองค์ย่าเลยใช่ไหม อ๋อ องค์ย่าองค์นี้เหรอครับ
ใช่อันนี้
บังบังตากแดดบ่
ครับ
แม่ย่าทองคำ
ครับแม่ย่าทองคำ
ใช่ค่ะ
อืม แต่ฝันเห็นย่าจะเป็นเลขเก้าทันที
ใช่หนูจะตีพญานาคเป็นเก้าทันทีค่ะ
ครับ
นั่นแหละ
อ่ะครับ ทีมงานรออยู่ครับ
ค่ะ
ก็เป็น
เงาบ่ เงาไหม
อ่ะขอโทษครับ ชื่อเจ๊อะไรครับ
หนูชื่อกุ้งค่ะ
อ๋อ เจ๊กุ้งนะครับ
ค่ะ
เป็นแฟนของอาจารย์
ค่ะ เป็นแฟนของอาจารย์ยุทธค่ะ
อืม
ครับ
เป็นไปแล้ว
อ่ะ ส่วนมากจะเป็นความฝันเนาะที่ได้โชคลาภกั่บองค์ปู่ย่า
ใช ที่ได้โชค
นะครับ
มาจะเป็นฝัน
อืม จะเป็นความฝันซะส่วนมาก
ค่ะ เพราะว่าเวลาใกล้เลขออกก็จะลงมากลางคืนมาสวดให้เสร็จแล้วก็จะมาบอกกล่าว
ครับ
เดี๋ยว
ใช่ ขอทรัพย์ให้ลูกให้ลูกมาสร้างก็เลยแบบว่า พอได้ทรัพย์ก็สร้างท่านสององค์
ครับ
อันนี้ค่ะ
อืม นะครับสวัสดีเก๊กุ้งนะครับ
เอา เอาเริ่มใหม่นะครับอ่าเจ๊กุ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ ชื่อกุ้งค่ะ
เจ๊กุ้งอยู่ที่ตำหนัก
ตำหนักเทวาลัยทรัพย์นาคินค่ะ บ้านแกเปะค่ะ
สำหรับแนวทางของเจ๊กุ้ง
อ๋อ
ได้โชคยังไงครับผมกับ
หนูได้โชคมาจากการฝันขององค์ปู่ค่ะ กับองค์แม่ย่าทองคำค่ะ ก็ท่านจะนิมิตให้เห็นก็คือหมายถึงว่าเป็นงูสีทองจะเลื้อยมาค่ะ และหนูก็เลยไม่รู้ว่าจะตียังไง หนูก็เลยเอาพญานาคเป็นเลขเก้าค่ะ ก็เลยมาตีงวดนั้นงวดนั้นคือเก้าหนึ่งที่ที่ว่าฝันเห็นท่านเลื้อยมาแค่ตนเดียวอะค่ะก็เลยเอามามาจุดธูปบอกไงว่าลูกขอทรัพย์หน่อยแบบว่าถ้าลูกจะจัดงานอะไรก็ตามอ่ะหนูจะมาขอทรัพย์ท่านตอนกลางคืนมาสวดมนต์ให้เสร็จแล้วก็จะขอทรัพย์โดยวิธีใดก็ได้ให้ให้ที่ลูกซื้ออะออกค่ะก็เลยได้มากับท่านนี่เป็นล้านแหละได้มากก็เลยสร้างให้แต่ว่างวดเก้าหนึ่งได้แค่สองแสนกว่าบาทค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็เก้าศูนย์ได้มาเรื่อยๆอ่ะหลักแสนอ่ะพูดง่ายๆค่ะ
จะฝันเกี่ยวกับปู่กับย่าตลอดใช่ไหมคะ
ได้ ใช่จะฝันตลอดค่ะมันแล้วก็แบบว่าหมายถึงว่าถ้าตัวเองอ่ะเวลาจะมีงานใหญ่ๆนะคะก็จะมาบอกกล่าวขอขอทรัพย์เบิกทรัพย์หน่อยลูกอยากมีทรัพย์ไว้จัดงานอะไรอย่างเนี้ย
อย่างบวงสรวง
ท่านก็ให้ตลอดใช่ค่ะ
วันที่สามสิบที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ใช่ท่านก็ให้ค่ะก็ได้มีมาเรื่อยๆก็เลยแบบว่าเกิดความศรัทธาถึงได้สร้างท่านไงแบบคือว่าหมายถึงว่าใครจะว่าเรางมงายก็ช่างนะแต่ว่าที่ตัวหนูศรัทธาท่านไงก็คือแบบว่าท่านให้ให้ทรัพย์หนูเยอะอะค่ะ
ค่ะ เจอกับตัว
ใช่ค่ะแล้วหนูก็แบบว่าคือถูกทุกงวดอะถูกทุกงวดค่ะ
เห็นว่าฝันเห็นงูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะฝันถึงงูสีทองจะมาเลื้อยให้ดูตลอดเลยแบบว่าเขาจะเลื้อยมาตลอดค่ะในความฝัน
ถูกทุกงวดนี่กี่งวดติดแล้วคะ
อืมถ้าพูดถึงว่าสามสิบสี่สิบงวดได้เลยไปติดตามหนูได้เลยนะหนูมีเพจเลขเด็ดนำโชคหนูอยู่ในกลุ่มนั้นค่ะเลขเด็ดนำโชคไปหนูจะมีเอ่อ
ครับ ครับ
เอฟ ซี อยู่อะไรเงี้ยค่ะในกลุ่มค่ะไปติดตามได้
ครับ เป็นเพจอะไรนะครับ
เลขเด็ดนำโชคค่ะ
เลขเด็ดนำโชค
ใช่ค่ะเลขเด็ดนำโชคนั่นแหละค่ะอยู่ในกลุ่มนั้นค่ะ
แต่ว่าสังเกตเบิ่งหน้าเลากับหน้าย่าก็คือกัน
ใช่ตอนสร้างนี่ค่ะอันนี้อันนี้คืออยากให้ออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่พอพอไปถึงร้านอ้าวทำไมแม่ย่า
ครับ หน้าตาเหมือนกัน
อวบขึ้นใช่หนูก็คิดอย่างนั้นแหละ
อ๋อรูปสเก็ตก็คือ
คืออันนั้นนะคะคือใช่แต่ว่าพอ
จะเป็นรูปที่
พอปั้นออกมา
พอไปปั้นออกมาได้แบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็ถูกใจ <laughs> ค่ะ
ครับ หน้าตาเหมือนเจ๊กุ้งเลย
<laughs> ค่ะ
คล้ายๆ
อ่ะ
เนาะ
เห็นว่าปีที่แล้วผิดแค่สองงวด
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห
ใครใครที่ติดตามหนูอยู่เขาจะรู้
ครับ
ค่ะนั่นแหละ
ยี่สิบสี่งวด
อืมมัน
ถูกยี่สิบสองงวด
ใช่ไปดูได้เลย <laughs> มันได้มากกว่านั้นหมายถึงว่า
ครับ
เข้ามากกว่านั้นน่ะเข้าตลอดค่ะแต่คือว่าหนูไม่ได้เปิดเผยตัวตนอะไรนี้แต่ว่าคือจะมีกลุ่มของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะจะไม่เปิดเผยตัวตน
ดูดูเฉพาะในกลุ่ม
ใช่ค่ะอืม
สำหรับงวดนี้เจ๊กุ้งฝันหรือยังครับ
หนูงวดนี้หนูฟันธงให้แปดเจ็ดค่ะแปดเจ็ดกับหกเจ็ด
ได้มาอย่างไงครับเจ๊
คือหนูก็คำนวณหนูมาค่ะแบบมันอยู่ๆมันก็
อ๋อ
ขึ้นมาในหัวมันก็คือเนี่ยฟันธงแปดเจ็ดอะ
ครับ
แปดเจ็ดกับหกเจ็ดค่ะ
เป็นเซนส์แล้วก็เป็นความชอ่บใช่ไหมคะ
ใช ค่ะคือใช่ หนูเปิดให้ดูได้ไหม ที่หนูลง
ได้ครับได้
อ๋อที่ลงในกลุ่ม
ลงเพจใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ว่าเอาให้ให้ดูเป็นนี่เลย
เจ๊กุ้งให้รัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับ
ไม่ให้ฮานอยลาวค่ะ
อ๋อครับ
มีแนวทางเพื่อน
ค่ะ
เพื่อน
บ้าน
มี
บ้านก็มี
ด้วยนะคะท่านผู้ชม
มีค่ะ อันนี้นะคะที่ฟันธงให้แล้ว
อ๋อ อ๋อจะเป็นแบบนี้
ใช่ หนูจะทำเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ
จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้
ใช่
อันนี้คือรัฐบาลไทยเนาะ
อันนี้อันนี้ของอะไรคะ
รัฐบาลค่ะ ของงวดที่สิบเจ็ดค่ะ
อ๋อ อันนี้คือที่ฟันธงลง
ไม่ไม่เห็น
ฟันธงลงแล้วค่ะ
มีกี่ชุดครับเจ๊
ค่ะ หนูจะลงอย่างนี้ตลอด
เจ๊ขอถ่ายหน่อยค่ะ
มี
แต่ว่าที่หนูฟันคือเน้นๆก็คือจะเป็นเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เจ็ดแปด เจ็ดหก แล้วก็แปดหกที่เน้น
ถ่ายรูปค่ะพี่น้อง
เน้นเน้น
นิ่งๆนิ่งๆครับ
ๆจ้ะ
เน้นเจ็ดแปดเจ็ดหก แปดหก
แปดหกค่ะ
แคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชม
กันแปดสาม
อ๋อ อันนี้คือชุดเต็มที่ลงให้ในกลุ่ม
ใช่
แล้วก็จะมี่สามตัวให้ด้วยสามหาง
ใช ใช่ค่ะ
อันนี้คือลงชุดเต็มให้ใน ในเป็นเพจใช่ไหมคะ
ชัดไหมเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นตัวเลขของเจ๊กุ้งนะคะท่านผู้ชม
เจ็ดแปดเจ็ดหก แปดหกเน้นเน้นใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าเจ๊กุ้งฟันให้แค่
แค่นั้นที่
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
ใช
แล้วก็เจ็ดหก่หกเจ็ด
ค่ะ ที่ฝันที่ว่าชอบมากเลย
ค่ะ
ฟันธงตัวไหนออกตัวนั้นไหมครับ
ดับแล้ว
ขอให้ออกตัวนั้นเลยค่ะ <laughs> อันนี้เป็นแนวทางเนาะอย่าว่ากันนะ
ครับ
ปกติฟันธงแล้วออกออกไหมครับ
อันนี้เป็นแนวทาง
ตัวที่ฟันธง
ค่ะ
เน้น
ออกค่ะ
เน้น เน้นโอ้ตัวการแปดสามนะครับ
กันแปดสาม
ใช่
มีแปดหกด้วย
มีค่ะ
สามตัวมีตัวไหนบ้างครับ
สามตัวก็คือ ศูนย์เก้าห้า หกสองเก้า แปดสองสาม ค่ะ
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 ก็เป็นตัวเลขของเจ๊
ศูนย์เก้าห้า
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูที่ว่าเอ่อ
แคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชม
ให้ตลอดออกตลอด แป๊บนึงนะคะ
ให้ตลอดออกตลอดใช่ไหมคะ สุดยอดพี่น้อง
จะให้ดู
เกิดไม่ทัน ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ยังอีกชุดหนึ่ง
แปดเก้าห้าบอก
สออยู่ผู้เดียวยังจดว่านั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ฟันธงตัวที่ออกเลยครับ
แปดเจ็ดค่ะ
นี่เอาตัวนี้แหละตัวเดียว
แปดเจ็ดอ่า
ตัวเดียวนี่แหละ
ไปเลย
อ้าวเน้นๆให้แปด
ชอบตัวนี้
ตัวเดียว
เจ็ด
เอาตัวนี้ตัวอื่น
ใช่ไหมครับ
ใช่แปด
ก็จะเป็นตัว
อ่า
เจ็ด
เจ๊ขอสาม
เจ๊กุ้ง
รอง
ตัวใหม่หน่อยครับ
ฟันธงไปแล้วครับแปดเจ็ด
ขอสามตัวด้วย
ศูนย์เก้าห้าค่ะ แปดสองสาม
กับ อ๋อแปดสองสาม
แปดสองสาม
หกสองเก้าค่ะ
แล้วก็หกสองเก้า
ใช่ค่ะ
แปดสองสาม หกสองเก้า
นี่จะเป็นรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชม
ใช่
แต่ตัวที่จะออกก็คือเจ็ดแปดแปดเจ็ด
ค่ะหนู
ตัวฟันธง
ฟันธง
ตัวฟันธง
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
ค่ะ
พี่ตามเห็นแปดหกด้วยนะ
แปดหกมีด้วยค่ะตัวที่ตัวเน้นนะตัวเน้นที่
เขียนเขียนแปดหกไว้อีกตัวหนึ่ง
แปดสาม
หนูลงไปแล้วค่ะ
แปดหกเหรอครับ
ครับ
ใช่ ก็คือจะให้อยู่ในกลุ่มค่ะ ให้อยู่ในกลุ่มตลอด
สถิติเดินดีมากนะครับหนึ่งปีผิดแค่สองงวด
เข้าไปดูได้เลย
เจกุ้ง
เข้าไปติดตามได้เลยค่ะ
เลขเด็ด
หนึ่งปีสิบสอง
เพจเจ๊กุ้ง
ธรรมดา
หนึ่งปียี่สิบ
เลขเด็ดใช่ไหมคะ
สอง
สี่งวด
นะคะก็ถือว่าตัวเลขเดินดีนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราก็มาตามเป็นเอ่องวดแรกนะคะ
ถูก
อ่ะงวดแรกของปีนี้
ใครเข้ามาก็ใช้
อันนั้นอันนั้น
จะเข้าสามตัว
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ก็อันนี้ของงวดที่แล้วก็คือที่มันออกแปดเก้านะ แต่ว่าหนูให้เก้าแปดเนาะ
อืม
แล้วก็ อันนี้ของงวดงวดถูกแล้วแล้วก็
ปล่อยทุกงวดแล้วเนาะ
ใช่หนูจะให้ทุกงวดค่ะ
อืม
อันนี้งวดของสิบหกเนาะที่มันเข้าแปดห้าเนาะแปดห้ากับเจ็ดห้า
ครับ
เข้าตลอด แล้วก็มาเก้าเจ็ดงวดเก้าเจ็ดของวันที่หนึ่งเนาะนี่เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดที่ให้เน้นๆออก
อืมค่ะ
อันนี้ก็คือสถิติ
ค่ะ
เข้าเข้า
สถิติคือเข้า
แล้วก็ใช่เข้า
ทุกงวด
ตลอด
ทุกงวดเข้าตลอดเลยค่ะ ไปไปเลื่อนดูได้เลย
ส่วนมากจะบนหรือข้างล่างครับ
ท่านผู้ชมนะคะต้องเข้าไปติดตามที่เพจนะคะ
มันเข้าล่างบนอะค่ะ
อ๋อ เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ใช่แล้วแต่ว่าแบบว่าบางทีก็ครั้งหนึ่งเข้าเข้าล่างเข้าบนอะไรเงี้ยแต่คือเข้าตลอด
ครับ ส่วนมากเลขเลขเจ๊กุ้งเนี่ยจะให้กลับไหมเนี่ยหรือว่าตรงๆเลย
แต่ว่าถ้า บางทีก็ตรงบางทีก็กลับแต่หนูว่าซื้อหวยก็ต้องกลับนะคะ
นะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
ซื้อหวยก็ต้องกลับ
อืม แม
ใช่
กระสันตับแตก
ซื้อหวยก็ต้องกลับ
ใช
แม่น
ถ้าถ้าซื้อไม่กลับต้องรีบไปกลับ <laughs> ต้องรีบกลับไปซื้อใหม่ ก็จะเดินดีบางทีก็สามตัวสามตัวก็เข้า บางทีก็เป็นโต๊ะอะไรเงี้ย
จ้ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นสามตัวโต๊ด
ใช่ค่ะบางที
บางครั้งก็สามตัวตรงๆเลย
ใช่
แต่
ติดตามทางช่องทางเพจ
อ่ะ
เลขเด็ดนำโชคค่ะ
เลขเด็ดนำโชค
เลขเด็ด นำโชค
เด็ดนำโชค
นะครับพิมพ์มางี้เนาะ
ค่ะ
ผู้ผู้ติดตามเท่าไหร่คะ
ทางเพจเนาะ ทางเพจทางเฟซ
มีผู้ติดตามอยู่แค
เดี๋ยว่
เจ็ดพันค่ะ
ตอนนี้เจ็ดพันเดี๋ยว
ตาม
ค่ะ
ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะ
เจ็ด
รัว
เจ็ดหมื่น
สาธุค่ะ
ติดตามได้นะครับผมเจกุ้งเลข
มีค่ะ อยู่ผู้ติดตามอยู่เจ็ด
ตัวเลข
เด็ดนะ
พันเก้า
ของ
ครับผม
ค่ะ เจ็ดพันเก้า
เจ๊กุ้งนะคะ
เลขเด็ดนำโชคใช่ไหมครับ
เลขเด็ดนำโชค
เด็ดนำโชค
เลขนำ
ค่ะเลข
นะคะ
โชค
เด็ดนำ
อ่าทาง
ที่แน่ๆ
อ่าเลขเด็ด
เพจเนาะ
ก็คือมี
นำโชค
ๆทางเพจ
ความเชื่อความศรัทธานะคะ
ค่ะ
ย่าทองคำนะคะเจ๊เนาะ
ค่ะแม่ย่า
ค่ะ
เอาทีนี้ให้
ทองคำค่ะ
ย่าทองคำให้
ให้ถือตัวเลขให้ดู
หนึ่งปี
โชคนะคะ
หน่อย
ยี่สิบสองงวดถูกมา
เอา
โชว์โชว์
เอา
ตัว
ตัวเลขหน่อย
ให้เรา
ผิดแค่สองงวด
หน่อยดิ
แค่สองงวด
เออ
ให้ให้ดูตัวนี้มันจะชัด
ตัวหน่อยก็ให้เราโชว์โหลดแค่สองงวด
ค่ะเอาตัวนี้ค่ะ
โชว์เดี๋ยวขยายดูเอา
นะคะท่านผู้ชมเนาะ
อ่ะ
ค่ะ
มันก็หลายกล้องเนาะอ่ะ
ซูมดูเอากล้อง
นิดนึง
พี่น้องโชคดี
มันเยอะ
เบิ่งตัวเลขน้ำเจ
มีโชคลาภนะคะ
อ่านะครับ
กุ้งเด้อบัดทีนี้ค่ะ ก็คือตัววงกลมเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เจ็ดแปดจ้ะพี่น้อง
เข้ามากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องค่ะ
อ่าครับ นิ่งๆครับ นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ
ปีหนึ่งรุดอยู่สองงวด
ชัดบ่นอนเนาะเป็นมืดมืด
อ่ะปีใหม่งวดแรก คิดว่าจะเข้าสามตัวไหมเจ๊
ขอให้เข้าค่ะแปดสองสาม
ครับ
แปดสองสาม
แปดสองสามอ่ะ
แปดสองสาม
แปดสองสาม
ขอให้มาค่ะ
ได้พูดอะไรกับย่าไว้ไหมคะ
ครับ
ถ้าเลขชุดนี้เข้า
ยังเลยคืนนี้แหละ ใช่
มีโค้งสุดท้ายอีกไหมคะนี่
เพราะว่า ไม่แล้ว แต่ว่าก็คือที่หนูรักที่สุดก็คือตัวเนี้ย
ไม่แล้ว
ขอเม็ดเดียว
เจ็ด
เม็ด
ตัวเนี้ย
แปด
เดียวเจ็ดแปด
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
ค่ะ ตัวเนี้ย
แสดงว่าสามตัวแปดสองสามนะครับเจ๊
ใช่ หนูชอบอันนี้
ครับ
พี่บุญธรรมวงกลมให้ให้เจ๊กุ้งวงกลมให้หน่อยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแต่วงกลมให้นะครับ อ่ะเจ๊วงกลมก็ได้ครับอ่ะวงกลมให้หน่อยครับตัวที่เจ๊ชอบนะครับ
อ่าสามตัวเม็ดเดียวสองตัวเม็ดเดียว
ค่ะ ขอให้มานะคะแม่ย่า
อ่ะสาธุ อ่ะ
นี่ยืดขาเลย ยืดขาเลย
อยู่ไกลอาจจะไม่ชัดนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
นั่งได้ปะเนี่ย
แสดงว่าดัดแปลง
เจฟันธงเม็ดเดียวค่ะจ้า ฟันธงเม็ดเดียว
เจ็ดแปดค่ะ เนี่ยค่ะ เลขที่ฟันธงคือเจ็ดแปดค่ะ
อืมสรุปตัวเลขที่ฟันธงคือเจ็ดแปดมั่นใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ มั่นใจค่ะ
สามตัวแปดสองสาม
เอากี่เปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้
มันเอาให้พันเปอร์เซ็นต์
เอาพันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์ไปเลย
ใช่ล้านล้านเกินไปไม่ดี <laughs> ค่ะ
อ่ะ ครับครับ อ่ะเจ๊กงเพิ่นกับฟันธงให้นะครับหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วไม่อั้นด้วยนะ
ไม่อันด้วย
ไม่อั้นด้วยใช่
อ่ะขอเป็นตัวเลขโชคลาภนะเจเนาะ
ใช่ โอเคค่ะ
ครับอ่ะขอบคุณมากเจ๊ครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ะ
ครับ
อ่ะเป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
ของเจ๊กุ้งนะครับ
ครับก็ ตัวเลขนะครับก็ตามนั้นนะครับเนาะไปพิจารณาเบิ่งนะครับตั้งแต่เอานะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
จะมีเน้นๆนะครับเจ็ดแปดนะครับสามตัวแปด สองสามนะครับ
ที่ถูกว่านะครับ
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊กุ้งนะครับ
แนวทางของเจ๊กุ้งนะครับ
อ่ะใครเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ห้า
โชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อ
ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับมาชอบตั้งค่อยเอานะครับ ครับสำหรับที่นี้ก็มาเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
ให้ชม นะครับ วังของอาจารย์
ก็ลำลาไปก่อนสวัสดีครับ
ยุทธพลนะครับ กับเจ๊กุ้งนะครับ เป็นองค์ปู่องค์ย่าสวยงามมากเลยครับเด้อ
เบิดค่อยสิเบิดแล้ว
อ่ะท่านใดที่อยากจะมาแวะชมนะครับที่วังของอาจารย์ยุทธพลนะครับเดินทางมาได้นะครับบ้านนี้ก็อาจารย์ บ้านแกเปะนะครับ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ อ่ะโชคๆมันหมานเด้อครับเด้อ